ค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับคุณแม่ของพี่นนท์นะคะ ที่เป็นนักแสดงช่อง 8 ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณหมอคะก็เดี๋ยวจะจัดโปรแกรม multi-layer ให้กับคุณแม่นะคะ มีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างอะคะคุณหมอ
ก็เมื่อกี้ก่อนมาห้องนี้เราไปทำ Ultraformer 3 นะครับ ก็เป็นการยกกระชับในชั้น SMAS คือชั้นที่ 3 ของผิว แล้วก็สิ่งที่เรากำลังจะทำตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะทำการร้อยไหม เพื่อยกไขมันชั้นตื้นเนี่ย ซึ่งปกติเวลาอายุเยอะขึ้นไขมันชั้นตื้นเนี่ยมันมักจะเลื่อนตกลงไปแล้วทำให้เกิดความหย่อนคล้อย เพราะฉะนั้นเราจะใช้ไหมเนี่ยดึงกลับขึ้นมาครับ เราเรียกว่า repositioning fat นะครับ เสร็จแล้วต่อด้วยการใช้ฟิลเลอร์ Miracle of Two ครับในการที่จะยกกระชับชั้น ligament นะครับ แล้วก็มีการฉีด ชั้นตื้นๆอีกนิดนึงในบริเวณใต้ตา แล้วก็ปิดท้ายด้วยการฉีด Crown Lifting ครับในชั้นของผิวหนังแล้วก็กล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นก็คือครบถ้วนกระบวนการของ Multi-Layer Lifting ครับวันนี้
โอเคว้าวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจัดความสวยให้กับคุณแม่นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะต้องกลับอเมริกาเนาะเดี๋ยวเราจัดความสวยก่อนกลับอเมริกากันเลยค่ะ